มา ต่อต่อ ถึงไหนแล้ววะ เริ่มดาวน์โหลด ส่งสุดเทพ ไม่มีแบบมังกรเลยง่ายมาก โหยังขาดของอีกเพียบเลยเนี่ยอะไร ถ้าได้จะเทพมาก ไปยังไปยัง
ฮ่าฮ่าข้าเห็นอะไรเนี่ย ผู้ถูกเลือกงั้นเหรอ
อ๋อเสียงเสียงพระเอก
ท่านมาจนได้นะ กิลและคุโระน่ะก็เหมือนน้ำกับไฟ
อือหือ
ได้โปรดเข้าร่วมกับเรา และจัดการพวกคุโระและฟื้นฟูอาณาจักรไปพร้อมกับพวกเราด้วย
ได้มาแล้วปีก มันทรงพลัง มีอัพปีกอีก
หากเจอเรื่องลำบาก ลองเปิดคัมภีร์ผู้ถูกเลือกดูสิ
อือหือ เปิดคัมภีร์ผู้ถูกเลือก ได้ปีกเทพมา
อืม ในตำราบอกว่ามีอาจารย์สองคนที่จะทำให้นายท่านแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ท่านแรกคือท่านคาย
อือหือ
ซึ่งเป็นเผ่าเทพ เราไปหานางกันเถอะ
แจกเยอะเกินแจกเพชร อ๋อ อย่ามัวแจกเยอะ ให้ก็ให้เลย อย่าให้ลีลาแบบนี้ อ่า ยังไม่หมดอีก แจกเพชรทีเดียวเลยไม่ได้เหรอ กดแบบกดทีเดียวได้ไหม
รีบหนีไปสักขีของข้ามันคลั่งแล้ว
มีปีกกันไม่แถวเลย เปิดวันแรกคนเล่นเยอะชิบหาย โอ้โห มาแล้ว เจอแล้ว อื้อหือ อื้อหือ สู้มัน เออ อ๋อ เป็นเทพแล้วนี่หว่า ใส่มัน แตก ว้าย แตกเลย มีบอสมังกรไหมวะ ไม่มีบอสมังกรจริงด้วย สู้อีกรอบมันไส้ อือหือ ไม่ ไม่มังกรน่ะ เป็นสิงโตชัดๆ เออ ไม่เป็นไรหรอก เลเวลยังบ้านๆอยู่ โอ้โห โอเคครับ วันนี้ก็รีวิวกันพอแค่นี้ไปก่อน หอมปากหอมคอ ดูบรรยากาศไปแบบชิวๆ ทางซูม ทางซูม แบบเปลี่ยนมุมยังไงอะ เปลี่ยนมุมกล้อง มุมกล้องเสยได้ไหม เนี่ยมุมกล้องเจอแล้ว กดรูปกล้องครับ มุมกล้อง เปลี่ยนรูปกล้อง กดออกจากประตูด้วย อันนี้อะไรอ่ะ หมุน อันนี้หมุน หมุน ออกจากหมุน อันนี้กล้อง เสย มันได้แต่หมุนอย่างเดียว มุมกล้อง ซูมกล้อง ซูมทาง คนเยอะจริงๆ ฟรี หนึ่งครั้ง แนะนำให้ครบสิบครั้งแล้วค่อยทำดีกว่า ไอ้นี่มันไม่ห้าดาวเนี่ย จริงๆก็อยากจะลองใช้ตัวอื่นดูบ้างเนี่ย อัพ skill อืม อัพทีเดียวหมด หยิบมือถือออกมา อือหือ มีมือถือด้วย ยืนเฉยๆก็ได้ รับปีก โอ้โห มันจะมีรับอะไรอีกไหมเนี่ย เลเวล หา กูเลเวลเท่าไหร่แล้ว เลเวลเก้าสิบสองแล้ว เล่นแป๊บเดียว โอ้โห ตัวละครเทพเกิน เปิดใช้อะไรเนี่ย เปิดใช้อะไรไม่รู้ เยอะจัด บอกเลยว่ามันเยอะจัดเกิน อะไรอะ กดซื้อไปสั่งที่ตามที่กู งงมือลั่น <coughs> มือลั่น มาถึงก็สู้เลย เฮ้ย ตัวอะไรวะ อย่ามึน สู้มัน สู้มัน เข้ามาแล้วต้องสู้ได้ เฮ้ยเพื่อนช่วยยิงหน่อยสิโอ้ยอีห่า ดูมันช่วยยิง มันยืนยิงดูมัน ยืนยิงจิ้วจิ้วเราเป็นตัวแท้งไง อืม กูเป็นตัวแท้ง เหลือสามสิบสองแล้วเร็ว มีพลังอยู่แสนสามหมื่น ไอ้นี่พลังมันเท่าไหร่ไม่รู้ เหลืออีกสิบแท่ง สู้มัน ชนะเฉย บุดบิดถ้ายื้อนานกว่านี้สงสัยจะแพ้ อือหือ โอเคครับ ไม่มีมังกรอย่างที่คิด ทำไงวะ ผมคิดถึงมังกรเฮ้ย ใช่ปะวะ มีมังกรว่ะ นึกว่าไม่มี ทั้งเกมมีอยู่ตัวเดียว หามึงเอ้ย กับสิงโต โอ้ย
บ้าจริง ข้ายังเอาเจ้าสิงโตตัวนี้ไม่อยู่ แต่เจ้ากลับกำราบมันได้ลงอย่างนั้นเหรอ
นั่นเถอะมือตู้
ใครงั้นเหรอ ข้ารู้จักนางนะ นางเหมือนแมวที่หิวตลอดเวลา นางอยู่ข้างหน้านั่นไง
โอเคครับสวัสดีครับงั้นวันนี้คงต้องพอแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับพอพอก่อนพอก่อน
เอ๊ะ จะให้ข้าช่วยสอนเจ้าเหรอ คำสอนของข้าราคาไม่ถูกนะ
พอก่อนอย่าเพิ่ง เออพอก่อนพอก่อน
<laughs> ทำอาหารว่างหลังดื่มชาให้ข้าแล้วข้าจะช่วยเจ้า
เดี๋ยววันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะ ได้ปีกแล้วพอ นะทุกคน ได้ปีกแล้วมันก็พอนะ บวกกับนก นกกระจิบ <laughs> นกกระจิบโอเคครับสวัสดีครับทุกคน